ครับสวัสดีครับ ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบอนไซ วันนี้ เราจะมาคัดกิ่งแกะลวดต้นกลางใหญ่นะครับเพื่อจะเปลี่ยนดิน ตัดรากเปลี่ยนดินใหม่นะครับ รู้สึกว่าสภาพดินจะไม่ไหวแล้วนะครับ ระบบรากเริ่มไม่ค่อยจะทำงานไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ กลางใหญ่ต้นนี้ถ้าท่านใดที่ติดตามคลิปต้นๆนะครับที่ผมขุดขึ้น จะเห็นนะครับตอน ก็ได้ประมาณสัก2 ปีได้แล้วมั้งหรือปีกว่าๆนี่แหละ ประมาณ2 ปีครับที่ผมขุดขึ้นนะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนมาแก้ลวดออกแล้วก็คัดกิ่งไว้นะครับแล้วก็จะตัดรากเปลี่ยนดิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับความใหญ่ของต้นไม้ความสูงนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยครับ นี่นะครับ